ที่นี่สถานีรถไฟสระบุรี
สถานที่ที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสถานีรถไฟทางไกลค่ะ เป็นสถานีสระบุรีหลังเก่านะคะ อนาคตตรงนี้ก็จะถูกรื้อถอนออก แล้วก็จะย้ายไปสร้างใหม่ ซึ่งอยู่รวมกับสถานีรถไฟความเร็วสูงสระบุรีค่ะ ห่างจากจุดนี้ไปทางทิศเหนือประมาณ สาม กิโลเมตร บริเวณสถานีรถไฟสระบุรีหลังเก่านี้นะคะ ก็จะมีงานก่อสร้าง ทางรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพหนองคายในระยะที่หนึ่ง กรุงเทพนครราชสีมา อยู่ในงานก่อสร้างสัญญาที่ สี่ขีดเจ็ด จากสระบุรีไปแก่งคอยค่ะ ระยะทาง สิบสองจุดเก้าเก้า กิโลเมตร ซึ่งจะเป็นทางรถไฟยกระดับทั้งหมดเพื่อผ่านกลางเมืองสระบุรีไปค่ะ งานก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูง ก็จะสร้างขนานเรียบไปกับทางรถไฟทางไกลค่ะ นี่ ตรงนี้ก็จะเห็นตอม่อของทางรถไฟความเร็วสูง เห็นรถแมคโครกำลังปรับพื้นที่ ด้านหน้าก็จะเป็นตัวอาคารสถานีรถไฟสระบุรีหลังเก่าค่ะ ซึ่งจะต้องถูกรื้อถอนออก เพราะว่ากีดขวางแนวทางรถไฟความเร็วสูงนะคะ อ่า เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงบริเวณจุดตัดทางรถไฟที่เขาเพิ่งปิดถนนไปค่ะ เพื่อยกชิ้นส่วนและประกอบโครงสร้างของทางรถไฟความเร็วสูงกันต่อเลยค่ะ
ข้างหลัง ข้างหลังเดินหน้าคน ข้างหลังว่ะ เออก็นี่
ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันตรงบริเวณจุดตัดทางรถไฟกับถนนหลวงหมายเลขหนึ่งแล้วนะคะ ชิ้นส่วนทางรถไฟความเร็วสูงเนี่ยก็ถูกยกต่อข้ามถนนหลวงหมายเลขที่หนึ่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แหม่ต่อเรียงรายเป็นรูปเป็นร่างของทางรถไฟยกระดับแล้วนะคะ นี่ เห็นไหมคะ งานก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูงยกระดับบริเวณนี้เนี่ย อ่า หล่อเสาตอม่อขึ้นมา และต่อชิ้นส่วนของโครงสร้างทางรถไฟความเร็วสูงให้เห็นเป็นรูปเป็นร่างของทางรถไฟยกระดับชัดเจนมากขึ้นแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีบางส่วนที่เป็นเพียงตอม่อตั้งเรียงราย รอชิ้นส่วนโครงสร้างทางรถไฟยกระดับค่ะ ในมุมนี้เนี่ยก็จะเห็นทั้งตอม่อและทางรถไฟความเร็วสูงเรียบขนานไปกับทางรถไฟทางไกลค่ะ และอีกไม่นานนะคะ เราก็จะได้เห็นทางรถไฟความเร็วสูงที่สร้างเสร็จแล้วพาดผ่านกลางเมืองสระบุรียาวไปจนสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ จากสถานีรถไฟสระบุรีหลังเก่านะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่สถานที่ก่อสร้างสถานีรถไฟความเร็วสูงสระบุรี ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่หน้าศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรีค่ะ ซึ่งบริเวณนี้นะคะก็จะอยู่ใกล้ๆกับสถานที่ก่อสร้างสถานีรถไฟความเร็วสูงสระบุรีค่ะ ทางรถไฟความเร็วสูงบริเวณหน้าศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรีนี่นะคะได้สร้างเป็นรูปเป็นร่างใกล้เสร็จแล้วเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินเลาะๆนะคะไปดูสถานที่ก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูงกันค่ะ ลักษณะงานก่อสร้างและสัญญาที่ สี่ขีดเจ็ด ช่วงสระบุรีแก่งคอยนี้นะคะ ก็จะเป็นทางรถไฟยกระดับประมาณ สิบสองจุดเก้าเก้า กิโลเมตรค่ะ มีงานก่อสร้างอาคารสถานีรถไฟความเร็วสูงสระบุรีหนึ่งแห่ง พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกอีกมากมายบริเวณย่านสถานี งานก่อสร้างศูนย์ซ่อมบำรุงอีกหนึ่งแห่ง ซึ่งจะอยู่ที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะคะ ในคลิปนี้เนี่ยเราไม่ได้พาไปดูค่ะ และก็ยังมีงานก่อสร้างอาคารและสิ่งปลูกสร้าง รองรับระบบไฟฟ้าตามแนวทางรถไฟหนึ่งแห่งรวมถนนต่อเชื่อม มีงานรื้อย้ายอาคารและปรับปรุงสถานีเดิม งานรื้อย้ายรางเดิม งานปรับปรุงย้ายถนนเดิม งานระบายน้ำ งานรื้อย้ายสาธารณูปโภคต่างๆ และงานอื่นๆที่จำเป็นสำหรับโครงการค่ะสถานีรถไฟความเร็วสูงสระบุรีนี้นะคะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรี และอ่างเก็บน้ำคลองเพียวค่ะ และก็ยังอยู่ใกล้กับทางเลี่ยงเมืองถนนหลวงหมายเลข สามหกสอง นะคะ ซึ่งในอนาคตนะคะ การเดินทางเชื่อมต่อมายังสถานีรถไฟความเร็วสูงสระบุรีเนี่ย ก็จะสามารถเข้าออกได้หลายทางได้อย่างสะดวกสบายเลยค่ะ และที่นี่ก็ยังมีสถานีรถไฟทางไกลสระบุรีที่จะมาอยู่ร่วมกันด้วยค่ะ นี่มองในมุมสูงก็จะเห็นชานชาลาของขบวนรถไฟทางไกลนะคะ และรูปแบบโครงสร้างสถานีนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สี่ ชั้นด้วยกันค่ะ ชั้นที่หนึ่งก็จะเป็นชานชาลารถไฟทางไกล ชั้นที่สองก็จะเป็นที่จำหน่ายตั๋วและเปลี่ยนถ่ายผู้โดยสาร ชั้นที่สามนะคะ พื้นที่พักคอยผู้ใช้บริการรถไฟความเร็วสูง และชั้นที่สี่ค่ะ ก็จะเป็นชานชาลารถไฟความเร็วสูงค่ะ งานก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูงยกระดับเหนือเมืองสระบุรีและอาคารสถานีรถไฟความเร็วสูงพร้อมสถานีรถไฟทางไกลสระบุรีนี้นะคะ ตามแผนงานเนี่ยจะสิ้นสุดในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่เนื่องจากติดปัญหาเรื่องการเวียนคืน การรื้อถอน และปัญหาความล่าช้าอื่นๆของงานก่อสร้างค่ะ ทำให้ต้องขยายสัญญางานก่อสร้างออกไปเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นทางรถไฟความเร็วสูงระยะที่หนึ่ง กรุงเทพนครราชสีมา จะแล้วเสร็จภายในปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และเปิดให้บริการในปีพศสองพั ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ทันตามกำหนดไหม ก็ต้องคอยติดตามชมกันต่อไปค่ะ แต่ในอนาคตเนี่ยการเดินทางด้วยรถไฟความเร็วสูงจากกรุงเทพมายังจังหวัดสระบุรีนี้ ก็จะใช้เวลาเพียง สามสิบ นาทีเท่านั้นค่ะ ไวกว่ารถตู้เป็นเท่าตัวเลยนะคะ และสำหรับการพามาชมความคืบหน้างานก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูงที่สระบุรีนี้ ก็ต้องขอจบลงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ